สวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ Path of Exile 3.10 Delirium นะครับ สำหรับคนที่หน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ Hell yeah เอาละ วันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ คำถามก่อนเลยนะครับว่า คำถามแรกนะครับ พี่ครับเล่นจบลีกนี้แล้วไอเทมนะครับรวมถึงตัวละครเราจะไปอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวตอบให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าของนะครับและตัวละครเราจะไปสิงสถิตอยู่ใน Standard หรือว่า ST นั่นเองนะครับ ซึ่ง Standard เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเล่นลีกไหนมาก็ตามนะครับ ของมันจะตันอยู่ในคลังหรือว่า คลังเก็บของของคุณนั่นเองนะครับ แล้วคุณนะครับก็จะสามารถเลือกใช้ ของที่คุณเก็บไว้ได้นะครับ ส่วนคลังนั้นก็จะเป็นประเภท ดึงออกอย่างเดียวแต่เข้าไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเลือกใช้นะครับ อย่างระมัดระวังด้วยนะครับว่าดึงออกมาแล้วนะครับ แต่คุณต้องเก็บช่องธรรมดาปกติแทนนะครับเอาล่ะ แล้วมันจะรีวันไหนนะครับ ในช่วงกลางเดือนหน้าวันที่ 13 เนี่ยนะครับเขาจะมีการรวมลีกแล้ววันที่ 19 เนี่ยจะเป็นการเปิดลีกใหม่นะครับ 13 กับ 19จำไว้แค่นี้นะครับ 13 และ 19 เอาล่ะ คิดถึงกันไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงผมนานเลยเนาะนะครับก็ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ช่องอื่นก็แย่งทำหมดแล้วนะครับผมเลย ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมทำช่องนี้เพื่อไม่อยากให้ซ้ำ กับยูทูบเบอร์ PoE ไทยเนี่ยซ้ำช่องใดนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ผมอาจจะ นึกได้ปุ๊บอ้าวแต่ช่องนั้นทำแล้ว ผมก็เลยไม่เลือกทำนะครับ ฉะนั้น ถ้า เข้าใจกันนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์นี้ยังไม่มีใครทำแน่นอนครับ สาย Herald นะครับ หรือว่า5ออร่าเนี่ยเขาโกงแล้วนะครับ ส่วนสายประชิด ถ้าคุณเล่นอยู่นะครับ หรือว่าสาย attack ต่างๆ คุณพลาดไม่ได้เลยคลิปนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งคลิปนี้คุณพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะมันเป็นการโกง ทำไมผมไม่ทำตั้งแต่ต้นลีก เพราะเดี๋ยวจะว่า เฮ้ย ผม แนะแนวการ buff เกินไปหรือเปล่า เอาล่ะ เริ่มต้นกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับ ประเภทการโกงนี้อยู่ที่นี่ครับ Jewel Crystal แต่ต้องเป็นสีม่วงเท่านั้น ซึ่งมันอยู่ที่ 8 จุด 8 จุดกับ 12 จุดแยกกันนะครับ 12 จุดเนี่ยระยะห่างของ node ที่เราได้เนี่ยหรือว่า node กลางเนี่ยนะครับมันจะห่างกันเยอะมาก ส่วน 8 จุดเนี่ยนะครับมันจะเชื่อมต่อกันเนี่ยค่อนข้าง ต้องบอกว่าไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนิยมกัน 8 จุดมาก แล้ว 8 จุดนี้นะครับเราสามารถขโมย passive ของ class Druid ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนย้ำอีกครั้งนะครับแชมเปี้ยนโดนขโมยนะครับ อะไรอีกนะครับ Gladiator โดนขโมย และ อะไรครับ Slayer ก็โดนขโมย passive มาด้วยนะครับ ไม่ได้ passive ครับ เป็นคลาสเลยต่างหากนะครับคลาสทั้ง 3 คลาสนี้ถูกขโมยมาจากแค่เพียงตัวละครเดียวนะครับ รวมถึง รวมถึงนะครับ ขโมยได้อีกคลาสหนึ่งนะครับ เป็นคลาสของ Murderer นะครับหรือว่า Berserker นั่นเองบอกเลยครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณเล่นสาย Attack อยู่นะครับมันจะเป็นอะไรที่จี๊ดจ๊าดมากแล้วคุณใช้ในต้องบอกว่าใช้ใน patch หน้าอาจถ้าเขายังไม่ปรับเรื่อง Jewel Crystal นะครับคุณได้ใช้ patch หน้าแน่นอนนะครับเพราะว่าประชิด patch หน้าเนี่ยบอกเลยครับว่ามันจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับแต่ว่าข่าวอื่นเนี่ยผมขอไม่บอกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวว่าจะเป็นการ spoil เกินไปนะครับเอาละเริ่มต้นขโมยคลาสมันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู Jewel หนึ่งนะครับแล้วคุณจะรู้โดยทันทีนะครับ Jewel class ออฟข้างบนนะครับ เป็นของออฟนะครับ จาก Gladiator นะครับเมื่อเลือดไหลเนี่ยนะครับจะทำความเสียหายมากขึ้นแต่ ของเขาแปลงความเสียหายเป็นการทิ่มแทงแทนเห็นไหมครับ Gladiator ถูกขโมย คลาสมา1คลาสแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากแล้วออฟนะครับ ล่างสุดเลยนะครับหรือว่าบรรทัดสุดท้ายนะจาก Jewel นะครับ ศัตรูนะครับมีโอกาส 15% จะระเบิดความเสียหายนะครับ เห็นไหมครับเป็นความระเบิดเสียหายเหมือนของอะไรครับ Gladiator เลยเห็นไหมครับว่าทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับมันสามารถใช้ของ Gladiator ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้ว Gladiator มีอะไรอีกนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Gladiator คุณสมบัติเลยนะครับเมื่อคุณปะทะด้วยมือหลักหรือมือรองคุณจะได้ชาร์จนะครับแต่ว่า Jewel นะครับหรือว่า Jewel Crystal นะครับเขานะครับอันนี้นะครับเขาบอกเลยนะครับว่า แต่คุณต้องฆ่านะครับ มีโอกาส 5% ที่จะได้รับ Frenzy Charge 1 ลูกขณะถืออาวุธคู่และต้องสังหารด้วย 5% ถามว่าลง map เยอะไหมถ้ามอนเยอะบอกเลยครับ Frenzy อยู่รอบตัว แบบ ไม่มีคำว่า หมดโดยเด็ดขาดแค่ 5% เนี่ยนะครับเมื่อคุณใส่ปื๊ดเดียวเนี่ย Frenzy ขึ้นเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเราขโมยคลาสของ Gladiator ได้มาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำความเสียหายแล้วเมื่อเลือดไหลก็โดนหนักขึ้นแต่ว่าเป็นทิมแทนโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมอนระเบิดเมื่อฆ่าเห็นไหมครับบรรทัดล่างสุดเลยนะครับบรรทัดล่างสุดเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ามีโอกาส 15% ที่จะระเบิดสร้างความเสียหายนะครับของพลังชีวิตสูงสุดของมันเป็นความเสียหายกายภาพคือมอนระเบิดนั่นเองนะครับแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับว่าได้ชาร์จ Frenzy นะครับแต่ของ Gladiator นะครับ Gladiator ได้ทั้ง Frenzy แล้วก็ Enduring Charge เห็นไหมครับว่าแค่ Jewel เนี่ยถ้าเราทำนะครับให้มันครบเนี่ย3อย่างนะครับบอกเลยครับ Gladiator ครบเซตเลยนะครับกับแค่ jewel นี้นะครับบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆนะครับเอาละ Gladiator ผ่านไปแล้วแชมเปี้ยนล่ะนะครับแชมเปี้ยนด้านบนสุดเลยนะครับมีโอกาส 15% เมื่อทิ่มแทงนะครับศัตรูและสถานะทิ่มแทงอยู่ได้นาน1ครั้งแต่ว่าแชมเปี้ยนอยู่ได้2ครั้งแชมเปี้ยนเนี่ยเราขโมยมาได้แค่คาร์ดเดียวหรือว่าจุดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าของเขา2ตักคริสตัลได้แค่1เท่านั้นเองนะครับ คริสตัลสาย attack ประชิด ขโมยของแชมเปี้ยนได้แค่ node เดียวเท่านั้นนะครับส่วน Slayer เนี่ยได้มาหมดเลยครับการดูดนะครับโจมตีนะครับ <coughs> ถ้าคุณยิ่งโจมตีนะครับคุณจะเห็นไหมครับ เพิ่ม มีการเพิ่มการดูด 0.8% นะครับเพิ่มขีดจำกัดของการฟื้นฟูและก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟูนะครับเห็นไหมครับว่าคา Slayer แม่งมาหมดเลยนะครับ Slayer เนี่ย อัตราการดูดเลือดอัตราการฟื้นฟู แค่ node นี้โดดเดียวด้านล่างนะครับมาหมดเลยนะครับ ที่ผมอัพเนี่ยนะครับเป็น overkill เนี่ยนะครับไอ้นี่มาหมดเลยนะครับ3แถวเนี่ยมาหมดเลยนะครับเพราะว่ามันทั้งเพิ่มอัตราการฟื้นฟูจากการดูดนะครับเพิ่มสุทธิจากการดูดและเป็น overkill ด้วยเพราะมันเพิ่มอัตราการฟื้นฟูแต่ว่าอยู่ได้น้อยกว่า นะครับแต่อยู่ได้น้อยกว่า node นี้นะ node นี้เนี่ยนะครับโดยประมาณนะครับถ้าคุณฆ่ามอนปุ๊บแล้วคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเลือดเต็มหรือยังไม่เต็มนะครับมันจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูการดูดให้อยู่ได้ 0.8 วิ โคตรดีเลยนะครับต่อให้เราติดเลือดไหลมันก็ไม่ทำงานเนื่องจากว่า Overkill ยังทำงานอยู่ตึงๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าแค่ jewel เล็กๆน้อยๆนะครับ แค่พวกนี้นะเราสามารถขโมย passive ได้แล้วยังมีนะครับ แต่ว่าผมขายไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นผมใส่อยู่นะครับ jewel นั้นนะครับยังมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งครับเพิ่มสถานะความบ้าคลั่งแบบนี้นะครับหรือว่าแรกนั่นเองนะครับเมื่อคุณโจมตีมอนเนี่ยคุณจะได้สถานะความบ้าคลั่งเข้ามาอีกเป็นของ Berserker นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าคริสตัลพวกนี้ มีการขโมยคาร์ดนะครับคาร์ดอาชีพต่างๆนะครับซึ่งค่อนข้างดีเลยกับสายประชิดหรือว่าสาย attack นะ เอาละ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เช่น เดียวกันแล้วกันนะครับ <coughs> ทิ่มแทงนะครับยิ่งคุณมี stack มากเท่าไหร่นะครับค่ากายภาพตั้งต้นที่คุณจะเพิ่มอีก 10% เนี่ย เพิ่มทีเดียวเนี่ยนับพันเลยย้ำอีกครั้งนะครับว่านับพันนะครับยิ่งเป็นกายล้วนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า เจ็บสาหัสบอสเนี่ยนะครับเลือด6ล้านโดนทีครึ่งหลอดนะครับซึ่งสามารถดูได้จากคลิปเก่าๆผมนะปุ๊บเดียวเนี่ยครึ่งหลอด2ทีเกือบตาย3ทีถึงตายนะครับบอสมิโนทอร์6ล้านโดน3ทีเดี้ยงนะครับนี่คือยังไงการทิ่มแทงคุณยิ่งมี stack เยอะยิ่งดีนะครับสำหรับสายกายภาพนะส่วนสายธาตุ นะครับสายธาตุคุณยังสามารถที่จะทำ jewel นะครับให้เพิ่มผล นะครับสถานะต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นการลุกไหม้ ติดแช่แข็งรวมถึงไฟช็อตด้วยนะครับ Jewel Crystal ตอบโจทย์ได้และยังสามารถทำให้ตรงโจทย์ได้ด้วยนะครับจาก PoE นะครับ จาก PoE Wiki ซึ่งกำหนดไว้นะครับว่าแล้วแต่ดวงของท่านผู้เล่นนะครับย้ำอีกครั้งนะดวงของท่านผู้เล่น Jewel นะครับสาย Attack ที่แพงที่สุดย้ำอีกครั้งนะครับ3ย้ำอีกครั้งแพงที่สุดนะครับ บรรทัดบนสุดนะครับ เพิ่มผลทิ่มแทงเลื่อนออกสวยแล้วนะครับ2นะครับเปลี่ยนนะครับเพิ่มความเสียหายเนี่ยออกเป็นการทิ่มแทงอยู่ได้นานอีกหนึ่งครั้ง แล้วบรรทัดสุดท้ายคืออันนี้ครับ นี่คือสาย Attack ที่แพงที่สุดอยู่ที่ 40 EX บวกๆนะครับสำหรับสาย Attack ที่ใช้กายภาพหากันแบบนี้แล้ว2รู Jewel 40 บวกๆคิดเอานะครับว่ามันจะแพงขนาดไหนนะครับส่วนแบบนี้นะครับที่เพิ่มการทิ่มแทง1นะครับแล้วก็ขโมย Frenzy Mine เนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เพราะมันมีแค่2 node นะครับฉะนั้น2 node แล้วมันอยู่ห่างกันมันเลยราคาไม่แพงนะครับแต่ถ้านะครับมันมี สถานะความบ้าคลั่งมาด้วยเพิ่มนะครับสมมตินะครับเพิ่ม ตรงนี้จะแพงมากๆนะครับย้ำอีกครั้งว่า 10 EX บวกบวกเพราะ2รูนะครับ2รู Jewel ด้วยนะครับซึ่งราคาแบบนี้มันสู่ท้ายลีกแล้ว ซื้อเก็บไว้ไหมนะครับแนะนำให้ทุกคนนะครับถ้ามี X เหลือไปซื้อเก็บไว้ อาจจะเป็น Legacy ก็ได้นะครับเพราะ patch หน้าเขาอาจปรับ Jewel Crystal อยู่แล้วเนื่องจากว่า มันเป็นการโกงนะครับของ patch นี้โดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็ได้นะครับซึ่งผมก็เฉลยไปแล้วนะครับว่าแค่การโจมตีระยะประชิด สามารถขโมยคลาสต่างๆให้เรามาใช้กับตัวเราเนี่ยได้ค่อนข้างส่งประสิทธิภาพมากขึ้น ฉะนั้น พวกสาย Herald นะครับต่างๆซึ่งโดนตั้งแต่ week ที่3นะครับ week ที่3ของเดือนแรกเนี่ยเขาปรับเหลือครึ่งเดียวนะครับย้ำอีกครั้งนะ nerf ไปแล้วนะครับสำหรับสาย Herald เนี่ยที่ใช้ Jewel Crystal พวกนี้นะครับแต่นะครับย้ำอีกครั้ง สาย Attack ยังไม่โดนอาจจะโดนในช่วงท้ายลีกถ้าใครอยากจะเล่นใน Standard หรือเป็นของ Legacy แนะนำให้ซื้อแบบนี้เก็บไว้ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าให้ซื้อเก็บไว้เพราะ ซื้อเก็บไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ถ้ามันเป็น Legacy คุณยังสามารถที่เอาไปขิงกับคนอื่นหรือเอาไปใช้เองก็โคตรจะดีเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยมีเยอะเต็มหน้าคลังเลยนะครับไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ที่ประเด็นสำคัญเลยนะครับ ประเด็นสำคัญเลยนะครับซึ่งผม ต้องบอกว่าเพิ่งเจอท้ายลีกนะครับ เป็นของสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับเป็นสตรีมเมอร์ท่านเนี้ยอยู่นอร์เวย์นะครับซึ่งผมไปดูเขามาเขาเนี่ยปวดหัวกระบาลมากเลยนะครับกับสายประชิดหรือ Attack เนี่ย ที่ใช้ skill นะครับต่างๆที่ไม่ใช่เคลื่อนที่แต่ Close Combat Support ทำงาน นี่คือการบ้านให้ท่านผู้ชมได้ไปใช้นะครับ ให้ไปคิดเอาเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งที่ผมส่งเมลไปหา Gate Guardian Support นะครับ ซึ่งตอบมาได้อย่างน่ารักมากเลยนะครับว่าสวัสดีค่ะนะครับ ทางเราไม่สามารถที่จะให้ความสะดวกได้ นะครับ เหมือนกับว่าเขาตอบตรงๆว่าเราไม่รู้ประมาณนี้ ให้ผมเนี่ยนะครับเข้าไปดูในบอร์ดของ PoE นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่น มาตอบแทน What the fuck มันคืออะไรวะเนี่ย นะครับ ส่วนบรรทัดด้านล่างเลยนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ 29 2020 นะครับ ผมส่งไปเมื่อตอน บ่าย 3 บ่าย 3 33 ตอบกลับมาแบบนี้นะครับ เลยไม่รู้ตอบยังไงเลยนะครับว่า เฮ้ย เกมนี้มันยังไงนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าผมลองใส่แล้วนะครับ Close Combat Support ถ้าคุณใช้ดาบอยู่นะ คุณได้สถานะความไวเนี่ยได้เลยนะครับ การโจมตีเนี่ยได้เลยนะครับ ความเร็วเนี่ยขึ้น แต่ว่าความเสียหายประชิดเนี่ยเราได้หรือไม่ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามันเป็น damage high หรือว่าเป็น damage แฝง ซึ่งผมไม่สามารถที่จะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นกันมากนะครับว่าไอ้ Close Combat เนี่ย กับดาบเนี่ย มันใช้ได้หรือไม่ แต่ผมลองแล้วนะครับว่า ความเร็วนะครับจาก Close Run นะครับยังได้อยู่นะครับ ได้นะเพิ่มความเร็วเนี่ยขึ้นมาอยู่ แต่ว่าระยะประชิดเนี่ยได้ไหมเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบให้กับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมเนี่ยถ้าท่านรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าพี่ครับ ไอเนี่ยได้ครับ ได้ความระยะประชิดด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการดีมาก ผมเนี่ยปวดหัวกับมันมากเลยนะครับ ลองมาทุก map เนี่ย ว่าเฮ้ยมันได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า jewel ที่ผมใช้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามัน ถอดออกแล้วนะครับ คือผมถอดออกแล้วนะครับไอผมใช้เป็น double นะครับ เป็น double แบบนี้นะครับ มีโอกาสสร้างความเสียหายเบิ้ล5%นะครับ ซึ่ง 5%เนี่ยของผมมีจากตรงนี้อีกนะครับ ซึ่ง 5%เนี่ยเป็น 10%นะครับ แล้ว มันก็เลยไม่รู้นะครับ ผมก็ถอดออก บางทีนะครับเลือด monster ก็ฮวบไปนะครับ หรือว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันค้นหาวิธีหน่อยนะครับว่า ผมใช้ skill เนี่ยที่ไม่ใช่เคลื่อนที่เลยนะครับ ทั้ง Blade Fury เอง นะครับ ทั้ง Blade Fury เองนะครับ หรือว่าจะเป็น skill อื่นเนี่ยนะครับ ได้ Close Run มาตลอดเลยนะครับ ต้องบอกว่าได้มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ความเพิ่มความเสียหายประชิดเนี่ยมันได้หรือไม่ได้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันคิดหน่อยนะครับว่ามันได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับ เอาล่ะ วันนี้จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับจิลคริสตัลสายโกงระยะประชิดนะครับมันเป็นยังไงนะก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับแล้วก็คนที่หน้าตาไม่ดีก็ดูได้ด้วยนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังนะครับจะยัดใส่ gem อะไรเนี่ยนะครับเพราะ มันต้องมีการคิดนิดนึงนะครับจะยัดใส่อะไรเนี่ยก็ใส่ได้นะครับเพราะข้างในมันอันตรายสวัสดีครับ